ตำรวจสอท.ปล่อยตัวอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยดังรับบริจาคทำพิธีต่อชะตาโดยไม่ได้มีหลักประกันหลังแจ้ง3ข้อหารอให้การเพิ่มเติมขณะที่เจ้าตัวก็โพสต์ Facebook ขอโทษพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการสอท.เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังที่เปิดรับบริจาคเพื่อแอบอ้างทำพิธีต่อชะตาตามความเชื่อค่ะหลังถูกจับกุมได้ที่บ้านพักภายในซอยพัฒนาการ 44 ที่เขตสวนหลวงเมื่อวานนี้ โดยบอกว่าการจับกุมอดีตอาจารย์รายดังกล่าวค่ะไม่ได้มีหมายจับเชิญตัวมาสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 1 และความผิดตามพรบเรี่ยไรรวม 3 ข้อหาค่ะโดยในเบื้องต้นหลังจากสอบปากคำอดีตอาจารย์รายนี้แล้วนะคะก็ขอให้การในชั้นศาลค่ะและจะไปจัดหาทนายความเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งตามกำหนดนัดหลังจากสอบปากคำค่ะแจ้งข้อหาเสร็จสิ้นแล้วนะคะพนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะไม่ได้มีหลักประกันอะไรเพราะการจับกุมในครั้งนี้ยังไม่ได้มีหมายจับผู้ต้องหาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับรายงานด้วยนะคะผู้ต้องหารายนี้ได้ลบข้อความการเปิดรับบริจาคออกจาก Facebook ส่วนตัวแล้วและก็มีการโพสต์ข้อความขอโทษต่อเหตุการณ์ที่ได้กระทำลงไปในส่วนของเงินที่ได้รับบริจาคมานั้นจะเป็นเรื่องที่บุคคลสมัครใจที่จะโอนมาให้ผู้ต้องหาหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะหากใครประสงค์จะขอเงินคืนก็ติดต่อขอคืนได้เลยแต่หากผู้ต้องหาไม่ยอมโอนคืนให้บุคคลที่บริจาคนั้นก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีในฐานะที่เป็นผู้เสียหายได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนอีกหนึ่งคดีดังค่ะรองโฆษกอัยการเผยอัยการสูงสุดเน้นย้ำคณะทำงานนะคะสอบสวนคดีตู้ห่าวทำงานต้องรอบคอบครบถ้วนเร่งรัดให้ทันตามกรอบเวลาและก็ต้องรายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะด้วยนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าเรื่องการสอบสวนคดีตู้ห่าวนักธุรกิจชาวจีนกับพวกค่ะซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเป็นผู้มีอิทธิพลและกระทบต่อความมั่นคงของรัฐภายหลังจากนางนารีตันทเสถียรอัยการสูงสุดได้ลงคำสั่งของสำนักงานอัยการสูงสุดลงวันที่ 14 ธันวาคม 2565 เรื่องการแต่งตั้งคณะทำงานกำกับการสอบสวนและดำเนินคดีสำคัญซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะทางนครบาลที่เป็นเจ้าภาพหลักในการสืบสวนคดีนี้ต้องรายงานความคืบหน้าคดีของตู้ห่าวมายังคณะทำงานกำกับการสอบสวนและดำเนินคดีสำคัญเป็นระยะระยะโดยยังคงเน้นย้ำนะคะให้การรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนในคดีนี้ต้องเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบเร่งรัดสอบสวนและส่งสำนวนการสอบสวนคดีนี้ให้ทันตามกรอบระยะเวลาในการควบคุมผู้ต้องหาค่ะที่ต้องฝากขังตามกฎหมาย ทางนี้ค่ะให้ระยะเวลาพอสมควรให้เสนออัยการสูงสุดพิจารณาสั่งคดีค่ะ หลังจากนี้นะคะเมื่อมีการสอบสวนไปแล้วคณะทำงานกำกับการสอบสวนจะมาดูเรื่องของความครบถ้วนการสอบสวนพยานหลักฐานว่าสมบูรณ์หรือไม่สิ้นกระแสความสงสัยหรือไม่ข้อความครบถ้วนหรือไม่ก่อนที่จะเสนออัยการสูงสุดซึ่งคณะทำงานกำกับการสอบสวนชุดนี้นะคะมีอัยการสูงสุดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วยค่ะต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองค่ะจุรินทร์ชี้สสลาออกไม่จำเป็นต้องยุบสภาตามค่ะคนจะเป็นนายกนอกจากมี375เสียงของ2สภารวมกันแล้วนะคะก็ต้องมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรด้วยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะกล่าวถึงประเด็นการเมืองต่อการที่มีสสทยอยลาออกกันเป็นจำนวนมากค่ะจะเป็นแรงผลักดันให้นายกรัฐมนตรียุบสภาหรือไม่โดยบอกว่าการยุบสภาจากที่ติดตามสถานการณ์การเมืองในประเทศก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเหมาะสมแต่ละสถานการณ์มากกว่าเพราะการที่ผู้แทนราษฎรจำนวนหนึ่งลาออกไปก็ยังไม่เคยปรากฏชัดว่าจะมีผลต่อการกดดันให้เกิดการยุบสภาได้แม้บางยุคบางสมัยเคยมีลาออกเหมือนกันอย่างเช่นในช่วงรัฐบาลของชวนหลีกภัย2ตอนนั้นตนเป็นประธานวิปรัฐบาลก็มีสสฝ่ายค้านส่วนหนึ่งลาออกไปแต่สุดท้ายแล้วสสก็ยังทำหน้าที่กันได้รัฐบาลก็ยังคงบริหารราชการแผ่นดินได้จนกระทั่งเกือบจะครบเทอมเหลือเพียงสัปดาห์นิดๆก็ยุบสภาไปซึ่งไม่ได้ยุบเพราะเหตุนี้แต่ยุบเพราะท่านชวนได้สัญญาว่าจะไม่อยู่ครบเทอมเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีสสกดดันด้วยการลาออกเพื่อให้เกิดการยุบสภาจะต้องมีการยุบสภาเสมอไปก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความเหมาะสมของแต่ละกรณีมากกว่า ส่วนที่ถามกันว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ประเมินเสียงสสในสภาหรือไม่โดยบอกว่ายังมีเสียงข้างมากสามารถทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติไปได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ตอบว่าณเวลานี้รัฐบาลยังคงมีเสียงมากกว่าส่วนการที่มีบางพรรคการเมืองพูดถึงสูตรการจัดตั้งรัฐบาลว่าจะต้องรวบรวมเสียงสสสวให้ได้เกิน375เสียงเพื่อผลักดันพลเอกประวิตรนั้นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกค่ะว่าเรื่องนี้ตนก็ตอบไปชัดแล้วว่าต้องให้ประชาชนเป็นคนตอบก่อนต้องมีผลการเลือกตั้งปรากฏก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าประชาชนให้การสนับสนุนพรรคการเมืองไหนเท่าไหร่และพรรคการเมืองต่างๆรวมกันแล้วใครได้เสียงข้างมากจึงจะมีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนกรณีที่จะมีการรวมเสียงทั้งสสสวนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำได้ค่ะหากมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสองสภารวมกัน สำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ว่าในการบริหารราชการแผ่นดินตามความเป็นจริงแล้วอย่างน้อยที่สุดคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องได้เสียงสสในสภาเกินกึ่งหนึ่งด้วย ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยการบริหารราชการแผ่นดินก็จะไปต่อไม่ได้ดังนั้นจึงไม่ได้อยู่เงื่อนไขเดียวที่ว่าได้เสียงสสสวเกินครึ่งหรือไม่แต่ต้องมีเสียงในสภาเกินครึ่งด้วยเหมือนกันไม่อย่างนั้นการบริหารก็เกิดขึ้นไม่ได้จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างเดียวและรัฐบาลก็ไปต่อไม่ได้ ส่วนที่ถามว่าประชาธิปัตย์มีสัญญาณภายในอะไรหรือไม่ว่าจะมีสสของพรรคย้ายออกไปอีกหัวหน้าพรรคเองก็บอกว่ายังไม่มีสัญญาณอะไรมีแต่การเล่าให้ฟังเหมือนเดิมก็เคยตอบไปแล้วว่าจะมีคนนั้นคนนี้มาดูดสสแต่ตอนนี้สสทั้งหมดก็ยังคงมั่นคงเหนียวแน่นและก็ยังคงอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ปิดท้ายกันที่พาณิชย์ส่งเจ้าหน้าที่ค่ะตรวจเข้มเครื่องชั่งตวงวัดช่วงปีใหม่นะคะป้องกันเกษตรกรและผู้บริโภคถูกเอาเปรียบหลังจากสินค้าทยอยเก็บเกี่ยวแล้วร้อยตรีจักรายอดมณีค่ะรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวถึงการตรวจสอบโกงตาชั่งของพ่อค้าผู้ประกอบการในช่วงเข้าใกล้สู่เทศกาลปีใหม่โดยบอกว่าประชาชนเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นทั้งสินค้าอุปโภคบริโภครวมถึงสินค้าเกษตรหลายชนิดนะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกสู่ตลาดแล้วโดยเฉพาะมันสำปะหลังค่ะเพื่อป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าและผู้ประกอบการทางกรมก็มีการจัดชุดสายตรวจพิเศษชั่งตวงวัดลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะในช่วงนี้นะคะมันสำปะหลังกำลังออกสู่ตลาดค่ะก็ส่งสายตรวจพิเศษออกตรวจในทุกพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดในภาคอีสานที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะอย่างเช่นนครราชสีมาสุรินทร์เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเครื่องชั่งเข้มงวดเรื่องการซื้อขายพ่อค้าก็ต้องไม่เอาเปรียบเกษตรกรและในการติดตามดูแลผู้ค้ายางพาราค่ะก็ย้ำว่าได้มีการสั่งการเจ้าหน้าที่ชั่งตวงวัดนะคะทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคตรวจสอบเครื่องชั่งตวงวัดของผู้ประกอบการรับซื้อยางต่อเนื่องทุกสินค้าอยู่แล้วโดยเฉพาะสินค้าเกษตรเพื่อป้องกันสิทธิเกษตรกรและประชาชนผู้บริโภคซึ่งทุกคนต้องได้รับความเป็นธรรมและไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะอย่างไรก็ตามนะคะที่ผ่านมาล่าสุดกรมการค้าภายในได้ส่งชุดสายตรวจพิเศษเข้าไปจับกุมพ่อค้าที่ลานมันสำปะหลังด้วยนะคะในพื้นที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีหลังพบโกงตาชั่งรับซื้อมันซึ่งไม่ตรงกับป้ายแสดงราคาสินค้าที่จังหวัดสกลนครค่ะมีการจับกุม1รายหลังจากมีการร้องเรียนจากเกษตรกรชาวสวนยางพาราผ่านสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 ว่าลานรับซื้อยางพาราก้อนถ้วยในพื้นที่ตำบลโพนแพงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมใช้เครื่องชั่งโกงน้ำหนักค่ะก็จัดชุดสายตรวจพิเศษเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีการดัดแปลงเครื่องชั่งจริงๆค่ะก็มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายไปเรียบร้อยนะคะและนำตัวผู้ต้องหาส่งสภ.หลักศิลาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเพื่อดำเนินคดีอาญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News